สวัสดีครับ ผมปกรณ์ครับ วันนี้มาลองปืนนะครับ ลูกซองยาวนะครับ เรมิตัน แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของเพื่อนผมนะครับ ก็อยากจะลองยิงปืนยาวเรมิตัน แปดเจ็ดศูนย์ บ้างว่าจะนิ่มแค่ไหนนะครับ ตอนนี้บรรจุกระสุนแล้วนะครับ ห้า นัดนะครับ จะเป็นเพจนะครับ เพจเหล็กนะครับที่จะยิงนะครับ ว่า แม่นยำแค่ไหนนะครับ ฝีมือผม เดี๋ยวลองดูนะครับเรมิตัน แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ปืน safe อยู่นะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวปลด safe กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพอนะครับ หมด
ลูกหมด โอเค
หมดครับ
เคลียร์
สาวจบครับ เคลียร์นะครับเจอปืน นะครับ
เป็นไง หนักดีไหม
ก็ หนักแน่น <laughs> เป็นลมเลย
<laughs> ลูกแม่งหมด ลืมไปแหม
เออ
ยิง ยิงแมกกาซีนเลย
เออยังไม่ได้ฟิล์มยิงเพลินเลย โอเค เดี๋ยวต้องลองเจ้าของปืนลองดูบ้างละ ปิดยัง